สวัสดีครับ อ่าวันนี้มาลองไมค์บนรถยนต์กันดูว่า เสียงจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้อยู่บนรถ MG แซด เอส อี วี เป็นตัว ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วน ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนก็จะไม่มีเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกัน ว่าเสียงจะเป็นยังไง ตอนนี้รถผมก็ใช้มาประมาณ สองหมื่น โลแล้ว สองหมื่น ตอนนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน เก้าสิบเก้า เลขสวยอยู่ ก็จะมาบันทึกประวัติการ การใช้งานของรถไฟฟ้าตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ตัวตัวคันนี้ ก็เท่าที่ขับมาก็ยังไม่มีปัญหาอะไร เป็นแบบ ปัญหาหลักๆใหญ่ๆนั้นยังไม่เจอยังไม่ได้เคลมอะไรนะฮะ ดีอยู่ แต่ว่าคำว่าขับดีของรถ คันนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหมันดี เลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนั้นนะครับ มันคือดีในลักษณะของ ของ MG เขา คือไม่เจอปัญหา การขับก็ ก็แบบว่า คุณภาพก็ระดับ ใช้งานได้ดีเอางี้ดีกว่าแต่ไม่ถึงกับดีมาก ไปเทียบยุโรปก็คงไม่ใช่นะครับ จะเทียบกับ รถตลาดก็ถือว่าไม่ขี้เหร่กันเนาะ โอ้รถใหญ่มา เดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวมาพูดกันถึงข้อเสียของรถคันนี้ เท่าที่ผม รู้สึกได้ เอาตัว แบรนด์ก่อนแล้วกันนะ MG คำว่า MG ในสายตาหลายๆคนก็คือ รถจีน ที่ การบริการห่วย ในสายตาหลายๆคนนะครับ ที่ยังไม่เคยใช้ หรือบางคนที่ใช้แล้วอาจจะไปเจอรถที่มีปัญหา ก็จะจะรู้สึกได้เลยว่าการบริการนั้น ไม่ได้เรื่อง แต่ตอนนี้ของผมยังไม่เจอถึงขั้นนั้นนะครับ ก็เลย อาจจะพูดได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าบริการเขาเป็นอย่างไร แต่เท่าที่เห็นเนี่ยที่ผมเจอแน่ๆคือรถคันนี้ หน่วยวัดของเขาเนี่ยเป็นหน่วย ในหน้าปัดโชว์ว่ากิโลวัตต์ กิโลอ่าโทษทีกิโลเมตรต่อกิโลวัตต์หน่วยหน่วยที่โชว์บนนี้ แต่จริงๆค่าที่โชว์ตัวเลขที่เขาคำนวณออกมามันคือ อ่า กิโลวัตต์ต่อร้อยกิโลเมตรนะครับ จำนวนกิโลวัตต์ต่อร้อยกิโลเมตร ซึ่ง ตั้งแต่ ได้มารถมานี่ก็ปีหนึ่งละ ยังไม่มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เพื่อจะแก้ไขจุดนี้เลย ผมมองว่าเขาปล่อยทิ้งรถที่ขายไปแล้วเนี่ยมันมันไม่ถูกต้อง ปะภาระคือไม่มาคิดแก้ไขหรือบริการหลังการขายในจุดนี้เลย ปล่อยไปได้ไงตั้งหนึ่งปี คนอื่นเขาขายกันเขาก็ไม่ได้แบบ เออ มีปัญหาเรื่องหน่วยเรื่องอะไรเลย เนาะ ก็ฝากถึง บริษัท MG ด้วยนะครับว่าอยากให้ช่วยแก้ตรงนี้ทีมันดู ให้สมกับ คุณภาพของรถในราคารถ ด้วยนะครับ ส่วนอื่นของการบริการก็ เข้าศูนย์ไปสองรอบ รอบหมื่นโลรอบสองหมื่นโลค่าใช้จ่ายก็ไม่มี นะ ศูนย์บาทในเรื่องของ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือ อะไรที่มันเหมือนกับเครื่องยนต์ไหมมันไม่มีเลย ส่วนอื่นการบริการ ผมว่าแต่ละศูนย์มาตรฐานไม่เท่ากัน แต่ละศูนย์เนี่ยผมมองการควบคุมมาตรฐานการบริการของ MG บริษัทแม่เนี่ย ยัง ยังไม่ professional นะผมว่า แต่การการที่ว่าแต่ละศูนย์เขาบริการงั้นก็ขึ้นอยู่กับ การบริหารจัดการของแต่ละศูนย์แล้วล่ะครับว่า อันไหนดีไม่ดี เพราะฉะนั้นคนที่ใช้รถ MG ก็ ศึกษาดูว่าศูนย์ไหนน่าเข้านะครับ เพื่อจะได้ ยกมาตรฐานศูนย์ที่เขา ยังไม่ได้มาตรฐานที่ดีให้ทัดเทียมกับศูนย์ที่มีมาตรฐานหน่อย เพราะว่าเออเข้าเนี่ยผมเข้า เช็คหมื่นโลเช็คสองหมื่นโลวิธีเช็คเหมือนกันศูนย์แรกเข้าใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงศูนย์ที่สองเข้าใช้เวลาเกือบ หกชั่วโมง ซึ่งทำไมมันต่างกันขนาดนั้นทั้งทั้งที่ทั้งสองศูนย์ผม เอ่อจอง เขาเรียกอะไรอะ บุ๊กบุ๊กไว้แล้วว่าจะเอารถเข้าวันนั้นวันนี้กี่กี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ย ซึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้หมายความว่าเรามี คิว ก่อนหน้าเราเยอะหรืออะไร ในเมื่อเราบุ๊กไว้แล้วเขาก็ควรจัดสรร วิธีการบริหารจัดการเรื่องการบริการ ถูกไหมครับ มันก็ควรจะเหมือนเหมือนกัน มันต่างกันเยอะมากจากชั่วโมงกลายเป็นหกชั่วโมง โอเคนะครับ